สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสรุปเรื่องคำสมาสให้กับนักเรียนได้ทราบกันนะคะ ว่าคำสมาสมันเกิดจาก การนำคำภาษาอะไรนะคะมา ผสมกันนะคะมันก็คือเกิดจากการนำคำภาษาบาลีและสันสกฤตมารวมกันตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะคะจะเกิดความหมายใหม่ซึ่งคำสมาสนั้นจะต้องเป็นภาษาบาลีกับสันสกฤตเท่านั้นนะคะมารวมกันพอรวมกันแล้วนะคะมันก็จะเกิดความหมายใหม่จะมีการแปลจากหลังมาหน้าอย่างเช่นคำว่าวันนะคะบวกวันบวกคำว่าศิลป์นะคะก็จะเป็นวรรณศิลป์ก็แปลว่าศิลปะการแต่งหนังสืออย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือความหมายของคำสมาสนะคะ ดูต่อไปนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างคุณครูยกตัวอย่างมาอย่างเช่นคำว่า ราชบวกการเป็นราชการนะคะราชการก็คือการงานของรัฐหรือของพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคณิตบวกศาสตร์นะคะเวลาอ่านให้อ่านตามหลักถ้าเป็นคำเชื่อเออเป็นคำสนธินะคะ ขออภัยค่ะคำสมาส คำสมาสเอาคำสองคำมาชนกันเวลาอ่านให้อ่านออกเสียงต่อเนื่องกันนะคะมันก็ต้องอ่านว่าคณิตศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์คณิตบวกศาสตร์เท่ากับคณิตศาสตร์ว่าวิชาที่ว่าด้วยการคำนวณนั่นเองค่ะแพทย์นะคะบวกศาสตร์เวลาอ่านก็อ่านว่าแพทยศาสตร์นะคะเป็นวิชาการป้องกันและบำบัดโรคนั่นเองค่ะ ค่ะคำสมาสนะคะ เมื่อกี้นะคะคุณครูก็บอกไปแล้วว่าคำสมาสคือการนำคำสองคำมาชนกันนะคะ มันก็จะแปลจากหลังมาหน้าแต่ก็จะมีนะคะมีคำสมาสนะคะเป็นการสมาสเรียงคำโดยการนำมาเรียงกันก็คือแปลจากหน้าไปหลังก็มีเหมือนกันอย่างเช่นคำว่าบุตร กับธิดานะคะเอาสองคำนี้มาชนกันก็จะเป็นบุตรธิดานะคะแปลว่าลูกชายและลูกสาวนะคะอันนี้คำสมาสง่ายๆนำคำที่เป็นภาษาบาลีและสันสกฤตมาชนกันนะคะเขาเรียกว่าคำสมาสนะคะ สมาสมีอยู่สองแบบนะคะเมื่อกี้ที่พูดไปเขาเรียกว่าสมาสแบบสมาสคือนำคำมาชนกันต่อไปเป็นสมาสแบบสนธินะคะสมาสแบบสนธิคืออะไรคือคำสมาสที่มีการเปลี่ยนแปลงเสียง กลางคำนะคะเพื่อเชื่อมเสียง สมาสแบบสนธินั่นก็คือการนำคำมาเชื่อมกันนั่นเอง การเชื่อมก็ให้เรานึกถึง การเชื่อมน้ำตาลแล้วกันเนาะน้ำตาลเนี่ยจะเป็นเม็ดใช่ไหมเวลาไปเชื่อมมันก็จะเปลี่ยนแปลงรูป คำสมาสแบบสนธิก็เหมือนกัน มันจะมีคำมา คำแรกกับคำที่สองมาเชื่อมกันแล้วคำตรงกลางมันจะหายไปแล้วมันก็จะแปลงไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนรูปไปนะคะอย่างเช่นคำว่าธนะบวกอาคารจะกลายเป็นธนาคารนะคะสังเกตว่าออ่างเนี่ย มันจะหายไปนะคะ อรุณบวกอุทัยจะเป็นอรุโนไทยนะคะ จาก สระอุนะคะ อุกลายเป็นโอเดี๋ยวคุณครูจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปิยะบวกโอรสก็จะเป็นปิโยรสนะคะนี่คืออการสมาสแบบสนธินั่นเองค่ะ เรามาดูชนิดของสนธินะคะมีอยู่สามชนิดด้วยกันนะคะมีอะไรบ้างหนึ่งนะคะสระสนธิ สองพยัญชนะสนธิสามนฤคหิ นฤคหิตสนธินะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายต่อนะคะแล้วก็มีข้อสังเกตดังนี้นะคะเขาบอกว่าถ้าเป็นสระสนธิพยัญชนะต้นของคำหรือตัวที่มาสนธิต้องเป็นอเสมอ อย่างเช่นมหะตัวที่จะมาสนธิต้องเป็นอเสมอก็คือตัวนี้นะคะก็จะเป็นอัศจรรย์นะคะเมื่อมาสนธิกันนะคะออ่างมันจะโดนตัดไปนะคะก็จะเป็นอะไรคะ มหัศจรรย์นะคะตามหลักของการสนธิก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวกลางตัว ที่มาเชื่อมนะคะ มาดูสระสนธินะคะเขาบอกว่าให้ให้มีหลักในการเอ่อ เหมือนกับสังเกตนะคะว่ายังไงนะคะเขาบอกว่าลบสระท้ายของคำหน้าคงสระหลังไว้ตามรูปแบบเดิมอย่างเช่นวชิระนะคะอันนี้ให้ให้ลบออกมันออกเสียงอะไม่ มันไม่มีสระอะใช่ไหมคะคงคงสระ ข้างหลังไว้ตามเดิมก็คือสระอาแต่ออ่างจะหายไปจะโดนตัดไปก็จะเป็นวชิราวุธนะคะ มาดูอีกนะคะเขาบอกว่าลบสระท้ายของคำหน้าแล้วแปลงสระหลังนะคะสระอะจะกลายเป็นสระอาเช่น สุขะบวกอภิบาลอะก็จะกลายเป็นอาก็จะเป็นสุขาภิบาลนั่นเองค่ะ สระอิจะกลายเป็นสระเอนะคะอย่างเช่นคำว่านระนะคะ กับคำว่าอิสวนสระอิจะเป็นเอก็จะเป็นนเรศวรนั่นเองค่ะ สระอะ อุนะคะก็จะเป็นเอกับโอนะคะเช่นสุริยะบวกอุทัยนะคะ อุจะเป็นโอนะคะก็จะเป็นสุริโยไทยนั่นเองค่ะ เปลี่ยนสระอินะคะ เปลี่ยนอะไรถ้าสระอิบวกอะจะเป็นสระเอีย หรือสระอีบวกอาจะเป็นสระเอียนะคะถ้าเจอพวกนี้นะคะสระพวกนี้มันจะเปลี่ยนเป็นยอยักษ์นะคะเช่นคำว่ากิติ สระอิใช่ไหม อิบุบวก กับอากรกับสระอานี่คะเป็นสระเอียใช่ไหม ถ้าเจอพวกนี้นะคะ มันจะกลายเป็นยอยักษ์ทันทีก็จะเป็น กิติบวกยากรเป็นกิติยากรนะคะกิติบวกอากรก็จะเป็นกิติยากรนั่นเองค่ะ มาดูต่อนะคะ มีการเปลี่ยนอะไรอีกนะคะอ่า เปลี่ยนสระอุบวกอะเนี่ยเป็นสระอัวและก็สระอูบวกอาเป็นสระอัว ถ้าเจอพวกนี้นะคะมันจะแปลงเป็นตัววอเลยอย่างเช่นคำว่าธนูอูสระอู อ่า บวกกับคำว่าอาคมอูอาเป็นอัว อูอาเป็นอัวจะแปลงเป็นวอแหวนก็จะเป็น ธันวาคมนะคะ ตรงนี้นะมันจะเปลี่ยนนะคะ อ่าต่อไปมาดูพยัญชนะสนธิ เป็นอย่างไรพยัญชนะสนธินะคะเขาบอกว่าคำที่มี สอเสือจุดอยู่ข้างล่างเนี่ย จุดอยู่ข้างล่างถ้าเป็นภาษาบาลีถ้าตัวไหนเป็น มีจุดอยู่ด้านล่างตัวนั้นจะเป็นตัวสะกดของคำหน้านะคะอย่างเช่นสอเสือจุดตรงนี้นะคะเป็นพยัญชนะ ตัวสุดท้ายตามหลังสระอะ ถ้าตัวสุดท้ายตามหลังสระอะ สอเสือจุดตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นโอทันที อย่างเช่น รหัสอย่างนี้เนาะภาษาบาลีจะอ่านว่ารหัสหรือรหัสรหัสนั่นเอง จุดตรงนี้บวกคำว่าฐานสอเสือจุดมันจะกลายเป็นอะไรเป็นโอก็จะเป็นละโหฐานนั่นเองนะคะ คำที่มีสอจุดเป็นพยัญชนะตัวสุดท้าย ตามหลังสระอื่นๆนะเมื่อกี้สระอานะ สระเออขออภัยค่ะเมื่อกี้ตามหลังสระอะใช่ไหมมันจะกลายเป็นสระโอแต่ถ้ามันตามด้วยตามหลังสระอื่นๆนะคะสอเสือจะกลายเป็นรอเรือทันทีอย่างเช่น นิดนะคะ นิด นี่ บวกกับภัย สอเสือจะกลายเป็นรอเรือก็จะเป็นนิรภัยนั่นเองนะคะ อ่ามาดู นฤคหิตสนธิเป็นอย่างไรนะคะก็คือเป็นการเชื่อมเชื่อมคำเมื่อ พยางค์ท้ายของคำ อ่าของคำหน้าขออภัย เขาบอกว่าการเชื่อมคำเมื่อพยางค์ท้ายของคำหน้าเป็นนฤคหิตนฤคหิตก็จะเป็นกลมๆข้างบนนะลูก เมื่อสนธิแล้วนะคะนฤคหิต ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไร พยัญชนะท้ายของแต่ละวรรคใช่ไหมจำได้ไหมวรรคกะวรรคจะ พวกเนี้ยวรรคตะวรรคตะวรรคปะพวกนี้นะคะ พยัญชนะท้ายของแต่ละวรรคก็จะมี งองูยอผู้หญิงนอเนนนอหนูมอม้านะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องท่องพยัญชนะวรรคทั้งห้าวรรคให้ได้นะคะ มาดูต่อนะคะสำหรับนฤคหิตสนธินะคะ เมื่อกี้ดูแล้วว่าสนธิกับสระอื่นมันก็จะแปลงไปตาม กฎของมันนะคะต่อไปนี้ก็จะเป็นนฤคหิตสนธิกับสระจะเปลี่ยนนฤคหิตเป็นมอเสมอ นะคะนฤคหิตก็คือสอ แล้วก็มีนฤคหิตข้างบนใช่ไหม บวกด้วยอาคม มันจะแปลงเป็นอะไรเขาบอกมันจะแปลงเป็นมอม้าตัวเนี้ย จะแปลงเป็นมอม้าเสมอก็จะเป็นสมาคมนะคะ นฤคหิตสนธิกับพยัญชนะนะคะ เมื่อมันสนธิกับพยัญชนะนะคะเมื่อนฤคหิตมันสนธิกับพยัญชนะวรรคใดนะคะ วรรคใดแต่ละวรรคต้องจำให้ได้จะเปลี่ยนเป็นพยัญชนะ ตัวท้ายของวรรคนั้นๆนะคะได้แก่อะไร อ่างองูยอผู้หญิงนอเนน นอหนูมอม้าอ่า ก็มีวรรคกะขะคะคะงะจะชะชะชะยะตะทะทะทะนะตะทะทะทะนะปะผะพะพะมะอันนี้คือตัวสุดท้ายของแต่ละวรรคนะคะอย่างเช่นครูยกตัวอย่างของวรรคกะมานะคะมีอะไรกะขะคะคะงะงองูใช่ไหม สอเสือกับนฤคหิตมันผสมกันนี่คือนฤคหิตนะ บวกกับคมคอควายเนี่ยมันอยู่พยัญชนะวรรคอะไรวรรคกะนะคะเมื่อวรรคกะตัวสุดท้ายของพยัญชนะวรรคกะก็คืององูมันก็จะกลายเป็นสังคมนะคะ อ่า มาดูอันสุดท้ายนะคะนฤคหิตสนธิกับเศษวรรคเศษวรรคจำได้ไหมคะยักษ์เรือลิงแหวนเสือหีบจุฬาอจุฬาอังออ่างนั่นเองนะคะ ถ้ามัน นฤคหิตไปบวกกับเศษวรรคมันจะกลายเป็นงองูเสมออย่างเช่นสอเสือแล้วก็นฤคหิตข้างบนบวกอะไรบวกวอนนะคะวระ อ่าตัวนี้นะคะวอแหวนอยู่เศษวรรคมันจะกลายเป็นอะไรเอ่ย สอเสือตัวนี้ก็จะตามด้วยงองูเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าอยู่เศษวรรคถ้าอันไหนที่อยู่เศษวรรคเนี่ยมันจะกลายเป็นงองูมันก็จะเป็นสังวรนั่นเองค่ะอันนี้ก็คือความรู้นะคะในเรื่อง คำสมาสกับคำสนธินะคะ ให้จำว่าสมาสมีอยู่สองแบบคือสมาสแบบสมาสและสมาสแบบสนธิสมาสแบบสมาสก็คือนำคำมาอะไร มาชนกันเอาคำสองคำมาชนกันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าสมาสแบบสนธิสนธิก็คือเป็นการเชื่อมนะคะนำคำสองคำนะคะมาเชื่อมกันเชื่อมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้พบกันใหม่นะคะในชั่วโมงต่อไปค่ะ